ขณะนี้เวลาประมาณ 8 โมงเช้าของเซินเจิ้น เรากำลังออกเดินทางไปที่ nanjing วันนี้เป็น holiday เราจะไป nanjing กันใช่ไปเที่ยว nanjing แล้วก็ไปซูโจวแล้วก็ไปชางไห่ ก็คือเราไปสายการบินเซินเจิ้นแอร์ไลน์ คือที่เนี่ยเขาให้ เช็คอินด้วยตัวเองแล้วก็โหลดกระเป๋าด้วยตัวเองซึ่งการโหลดกระเป๋าเนี่ยโคตรงงอ่ะเนี่ย แต่ก็ไม่ยากนะก็คือใส่พาสปอร์ตไป แล้วก็ สแกน boarding pass ก็ค่อนข้างจะใหม่ๆอยู่หลังจากช่วงโควิดและเราไม่ได้เที่ยวมานาน ค่อนข้างตื่นตัวนิดนึง flight ตอน 11 โมงถึงประมาณบ่ายโมง ก็ใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมง เรียบร้อย อยู่ที่สนามบิน nanjing นานกิงถ้าเมืองคนไทยเขาจะเรียกว่านานกิง แต่ถ้าภาษาอังกฤษจะ nanjing วะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พักก่อนแล้วก็เก็บกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในตัวเมือง วันนี้คิดว่า วันนี้ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงก็คิดว่า คงจะไป ได้แค่ที่เดียวคิดว่าจะไปตึกริมแม่น้ำ jiangsu จะเป็นอาคารของซาฮาดิด แม่ของเรานี่เอง นั่นแหละโอเคเดี๋ยวจะเข้าไปตัวเมืองต้องทำการ ลงทะเบียนตรวจก่อนอ่ะ ก็คือลงทะเบียนในแอป โอเคเดี๋ยวลงทะเบียนก่อน
翔宇路南站到了，请不要以。
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นมาในทริปนี้ เปิดหัวเลยตั้งแต่วันแรก ก็คือเราจองโรงแรมกับ Booking ใช่ไหมเออเราจองส่วนมากเราจอง Booking อยู่แล้วไปต่างประเทศไปที่ไหนเราจอง Booking ตลอด ก็คือ พอเรามาถึงที่โรงแรม โรงแรมบอกว่า โรงแรมไม่ได้ติดต่อกับ Booking แต่ Booking confirm ไปแล้ว ก็เลยงงว่า เอ้ยอ้าวเราได้ทำไงวะ ก็เมื่อเราจองกับ Booking และ Booking บอกว่า confirm order แล้ว แต่โรงแรมกลับว่า กลับยังไม่รับเรื่องว่าเราจองมา เออ ก็คุยแล้วคุยกันผ่าน WeChat <laughs> นั่ง translate กันอยู่ ก็ตอนแรกนึกว่าจะง่าย แค่ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็แบบเข้าได้เลยนึกว่าง่ายแบบทุกครั้ง แต่ตอนนี้มัน ไม่รู้มันไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อหน้างานก็คือโชคดี ถือว่าโชคดีว่าที่เรามาก็ยังมีห้องว่างอยู่ ก็เลยแบบจองแบบเอ้ยซื้อแบบปกติไม่ได้จอง ก็ราคาก็แพงกว่านิดนึงก็เออไม่เป็นไร แต่งง ถ้าไม่มีห้องว่างนี่ก็แบบ ไม่รู้จะไปนอนไหนเลยเนี่ย โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว เปิดหัวทริปแรก ห้องโอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้มีที่นอน เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง ไปที่ริมแม่น้ำ jiangsu ใช่ ไปดูตึกของซาฮาดิด ก็คือจะเป็นสวนสาธารณะหรือมีสะพานที่เขาสร้างแบบ ค่อนข้างจะ เป็นเอกลักษณ์อยู่ของ nanjing นานกิง nanjing เราจะเรียกว่าอะไรดีอะ nanjing nanjing เรียกว่า nanjing ดีกว่า หรือนานกิง นานจริงโอ้ช่างแม่ง เรียบร้อย ถึงแล้วเย้ อันนี้มันเหมือนจะเป็น Grand Theater มั้ง Grand Theater ของ nanjing nanjing ล่าสุดที่เราไปกวางโจวก็เป็น Grand Theater เหมือนกัน Grand Opera House แม่ซาฮาเก็บหมดเลย ของจีน ก็ มันดูพอมาดูใกล้ๆแล้วสภาพค่อนข้างจะเก่า และก็จะมีคราบ แต่ก็นั่นแหละถ้าช่วงแรกๆที่มาน่าจะแบบ สวย แต่เส้นสายนี่สวยอยู่แล้วแบบโอ้โหฟอร์มนี่ ทีเด็ด เฟสโคตรสวย เห็นแล้ว โอ้สองตึก ตรงกลางเป็นหลุม อันนี้พันรอบ ก็ดี พอ สวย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 แต่เหมือนล้างๆไงไม่รู้ <laughs> เออ เก๋ๆมาถ่ายรูปเก๋ๆมีแต่คนมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่สะพาน ข้ามแม่น้ำแยงซี หรือที่เมืองไทยเรียกว่าแยงซีเกียง <laughs> อันเดียวกันนะวะ <laughs> ไม่รู้แม่น้ำแยงซี ข้างหลัง เลย บรรยากาศดีอ่ะโอ้โหวันนี้ ดี อากาศดีแดดออกลมเย็น ถือว่าโชคดีวันนี้ที่มา โดยรวมโอเคนะคือพื้นที่เขาออกแบบดีอ่ะ คนมันก็ไม่คนก็เยอะแต่ก็ไม่เต็มพื้นที่ก็ยังมีพื้นที่อยู่ อันนี้แม่น้ำแยงซี อันนี้ชื่อว่าสะพาน หนา nanjing อาย nanjing อาย แค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราน่าจะนั่งตากลมตรงนี้สักพักแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกิน เฮ้ย ปั่นจักรยาน คู สุดยอดชิล หิวข้าวด้วยหาข้าวกินก่อน ฮัลโหลเช้าวันที่สอง วันนี้วันจันทร์ ตอนแรกอะเรา plan ไว้ว่าเราจะไป museum ก็คือที่ nanjing จะมี museum อยู่ประมาณ3ตัว ก็คือ museum ปกติ แล้วก็ museum art แสดงพวกศิลปะงานศิลปะภาพวาดจิตรกรรมต่างๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น museum เหมือนเป็น memorial อ่ะ เออ ซึ่งไอ้ memorial กับจิตรกรรมอ่ะมันปิด เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราวันเนี้ยเราจะไปนั้นก่อนไปพิพิธภัณฑ์ปกติก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไป เลือกวันผิด การใช้ชีวิตใน nanjing อ่ะคิดว่าน่าจะสบายนะถ้าเป็นคนจีนอ่ะ คือแบบ จะไปไหนสะดวกคือมันมีจักรยานทุกจุดอ่ะ จักรยาน ซึ่งเราแค่สแกน QR code แล้วขับได้เลยปั่นได้เลย อาจจะเสียตังค์เป็นรายชั่วโมงรายนาที แต่มันถูกมากเมื่อวานเราลองปั่นก็คือ30นาทีจะใช้เสียไปประมาณ 1.5 หยวน ก็ประมาณ 5 บาท ก็สบายอ่ะเออ แต่เราต้องเลือกจักรยานด้วยนะ เพราะว่ามัน จักรยานแต่ละสีมันไม่เหมือนกันอ่ะ มันมีสีเยอะมาก เราใช้ได้แค่สีเดียวคือสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นของ Alipay ซึ่งเราใช้ Alipay ไง เออเราสามารถใช้ได้แค่อันเดียว และสีอื่นเราใช้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนกับ เราไม่ได้ลงทะเบียน เพราะว่ามันต้องใช้บัตรประชาชนจีน หรือไม่ก็พาสปอร์ตของฮ่องกง ซึ่งฮ่องกงไต้หวัน ซึ่งมันเขา support สำหรับคนจีนไง นี่ อันนี้เราใช้ได้ สีน้ำเงิน Alipay เห็นไหม Alipay นี่ แต่เนี่ยเราใช้ไม่ได้ สีขาว สีเขียว ตอนนี้ หลงทาง <laughs> หาทางไปไม่ได้ คือเราจะไป museum ใช่ไหม museum ที่มันอยู่บนเขาอ่ะ ซึ่งมันต้อง ต่อรถเมล์ แล้ว สถานีมันอยู่ค่อนข้างจะไกล แล้วเรากำลังเดิน แล้วก็หลงทางอยู่ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติของนักท่องเที่ยว ระหว่างเดินก็คิดอยู่ เราจะมาทำไมวะ <laughs> อยู่ในเมืองดีๆก็ดี ไม่ได้แล้วเพื่อ museum เขาเรียกว่าอะไรเพื่อบรรยากาศ มันน่าจะดีแหละ มันน่าจะสวยแหละ เพราะมันอยู่บนเขาแล้วก็เป็น museum มีความ ธรรมชาติแล้วก็ความ art รวมกัน เออ ดี ให้กำลังใจตัวเอง <laughs> คิดว่าดีแหละ เออ ขนาดนี้ละ ใช้เดียว คนเดียวในรถ ก็ ทีนี้เราจะเดินไปที่ museum กัน ไป ราคา 18 หยวนไป museum เพราะว่ามันไม่มีรถต่อไป โชคดีดีกว่าเดิน เรียบร้อยถึงแล้ว 80 หยวน ก็ประมาณ 400 บาท อ๋อ คู material โอเคนะ เห็นไหม ก็มันจะเหมือน เส้นกล่องแบบบิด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  ข้างในมีการจัดแสดงงานศิลปะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ใช่ ก็ มัน ดูเก่าๆนิดนึง แต่ material เก๋ดี material ใช้เป็นไอ้ โพลีคาร์บอเนต ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เหล็กดิบๆ landscape ก็ เป็นแบบ คล้ายๆเขาวงกตนิดนึง เฟี้ยวดี ลมเย็น คนไม่เยอะเพราะเสียตังค์ <laughs> เสียตังค์ค่าแพงอยู่ 400 ก็ อยู่ด้านใน museum ก็เป็นแสดงโชว์ นั่นแหละ งานศิลปะ ภาพวาดจิตรกรรม แล้วก็ media art นิดหน่อย เราจะปั่นจักรยาน รอบเมืองกัน นี่วิธีการ เราได้แค่ Alipay ที่จริงมันมีหลายหลายสีแหละ อันนี้สีเขียวไม่ได้ สีส้มอยู่นู่นไม่ได้ นี่แหละ ที่เราเจอ เราก็ ชึบ Alipay สแกน นี่มันจะบอกว่า 1.5 หยวน 30 นาที ไป แป๊บนี่มันจะปลดล็อกแล้วก็ใช้ได้เลย โอเค let's go ไป ชิว โอ้โห อันนี้จอดพักอยู่ที่สนามกีฬา nanjing nanjing ก็แต่ก่อนมันก็เป็นเขาสร้างมาตอนโอลิมปิก ตอนนี้ก็เปิดใช้เป็นแบบสนามกีฬาทั่วไปปกติ โอ้โหแต่โคตรใหญ่เลยคือมันมีอาคารเยอะมากเลยกลุ่มอาคารกลุ่มสนามกีฬาอยู่ในละแวกนี้หมดเลย นึกภาพแบบตอนจัดกีฬาโอลิมปิกแล้วคนแบบพลุกพล่านอย่างเงี้ยโอ้โห โคตรแน่น แต่พื้นเขามีพื้นที่เยอะอยู่แล้วแหละก็อาจจะไม่แน่นมากเท่าไหร่ แต่บรรยากาศดีมาก โคตรดีโคตรชิลเลย เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปต่อที่สุดท้ายแล้ววันนี้เดี๋ยวจะไปตรงวัด ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชื่อวัดอะไรแต่มันจะมีวัดสมัยใหม่แล้วมันมีการจัดไฟแล้วก็ในละแวกนั้นจะมีร้านอาหารแบบ ร้านอาหาร ริมคลองแบบ ถ้าดูในหนังจีนคือจะแบบมีเรือผ่านมาแล้วก็มีโคมไฟประดับนั่นแหละเป็นสไตล์จีนๆหน่อย นั่นน่าจะเป็นจุดนักท่องเที่ยวแหละตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ ดูวัด แล้วก็หมดวันนี้จบ โอเคเดี๋ยวปั่นจักรยานต่อรอถึงที่วัดแต่ วัดปิด <laughs> ลืมเช็คเวลาว่ามันปิดกี่โมงแต่เห็นในรูปถ่ายมันสามารถมันถ่ายตอนกลางคืนไงก็เลยนึกว่าแบบ สามารถมาตอนกลางคืนได้ไม่ใช่ปิด แต่ที่ถ่ายตอนกลางคืนเหมือนว่าถ่ายโปรโมทเฉยๆมั้ง แต่วัดสวยนะเหมือนวัดยังสร้างไม่เสร็จอะแต่จริงๆมันไม่ใช่คือแบบ ด้านนอกเป็นกระจกแบบกระจกรอบด้านเลยอะแต่ถ้ามองไกลๆเหมือนว่าแบบโครงสร้างแบบกำลังก่อสร้างอยู่ แต่มันสวยนะ เป็นกระจก ที่มาเพราะเนี่ยเดี๋ยวตอนคืนจะเปิดไฟแล้วมันกระจกโดนไฟแล้วมันแบบ มันโกลออกมาก็สวยอะในรูปนะแต่ของจริงนี่มาไม่ทัน แล้วก็เข้าไม่ได้ด้วย แล้วไม่รู้ว่าจะเปิดไฟหรือเปล่า เดี๋ยวไม่เป็นไร ตรงนี้มันก็ใกล้ใกล้ใกล้กับเมืองเขาเรียกว่าชุมชนเก่าแล้วเดี๋ยวเราไปเดินตรงนั้น ตอนนี้อยู่ใน ถนนคนเดินใน nanjing ก็เป็นถนนคนเดินอ่ะสไตล์จีนๆคนเยอะ น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว กลางคืนมะ ถ้าเชียงใหม่ก็จะเป็นถนนท่าแพประมาณนั้น ถ้าเป็นกรุงเทพเยาวราชก็จะแบบเป็น night market ใช่ คนก็เยอะเลย เดี๋ยวเราไม่ได้แวะซื้ออะไรหรอกเราต้องออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เพราะคนเยอะมาก แออัด วันนี้ เช้าวันที่3ฝนตกจ้า ก็ เรากำลังย้ายไปอีกโรงแรมหนึ่งที่ ใกล้กับสถานีเพราะพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ซูโจว ย้ายโรงแรม แล้วฝนตก แต่วันนี้เราจะไปเที่ยว museum กันก็คือจะแบบ indoor หน่อยก็คงไม่มีปัญหาอะไร เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกล้องเปียก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า Memorial of Nanking ก็คือจะเป็น museum ที่เกี่ยวกับ ประวัติ ก็คือประวัติใน nanjing อ่ะไอตอนที่ทหารญี่ปุ่นมาบุกจีนใช่ไหมแล้วเขาก็ฆ่าคนไปเยอะ ก็คืออันนี้เป็นอนุสรณ์สถาน ไม่รู้ข้างในจัดแสดงเป็นไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน หลุดจาก การต่อแถวอันยาวนานประมาณครึ่งชั่วโมง เราเข้ามาแล้วนี่ ก็ออกมาแล้วเมื่อกี้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์มา หดหู่อยู่ <laughs> เขาบิวบรรยากาศดีนะแบบแสดงชีวประวัติแล้วก็แบบแสดงเรื่องราวดี ก็คือฆ่าไป 300,000 คน เอาจริงที่นี่เขาจัดพื้นที่ดีนะคือแบบหลอกให้ กำหนดพื้นที่เราเดินแบบเดินรอบโครงการรอบมิวเซียมเลย อาจจะเดินเยอะนิดนึงแต่มันทุกที่ที่เราเดินอาจจะมีประวัติ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ มันมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวอ่ะให้เราอ่านตลอดเลย ออกจากมิวเซียมแล้วก็ กลับมาที่กลางเมือง อันนี้ชื่อห้าง เดจิน่าจะเป็นห้างกลางเมือง nanjing ใหญ่อยู่โคตรใหญ่เลย ได้กาแฟแก้วนึง ปั่นชมเมืองรับอากาศเย็น เพราะฝนเพิ่งหยุดตกไป ก็โอเคนะ ชิลดี คืนสุดท้ายก่อนที่เราจะย้ายเมือง เอาจริง nanjing มันก็ เป็นเมืองที่ชิลอยู่นะถึงแม้คนมันจะเยอะ ก็มีทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็มีอาคารใหม่ๆ ก็ดี โดยรวมดีแล้วก็ถนนกว้างมีเลนสำหรับปั่นจักรยาน ที่ชอบตรงนี้เพราะว่าเราได้ปั่น <laughs> เราได้ชมเมือง ได้รับอากาศ ดีกว่าขึ้นรถใต้ดินแต่จริงรถใต้ดินมันก็ดีแหละ แต่ปั่นจักรยานดีกว่า ได้เห็นเมือง เรียบร้อยตอนนี้ เวลาประมาณเที่ยงคืน ถือว่าเราโชคดีที่ยังมีร้านขายของ <laughs> เราได้น้ำกับขนมมา ซึ่งเวลานี้กำลังได้ที่อยู่ เมื่อกี้เราไปกินเบียร์ที่ร้าน คราฟต์เบียร์ เขาเรียกว่า คราฟต์เบียร์ขึ้นชื่อของจีนเป็นตลาดคราฟต์เบียร์จีนที่เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะเริ่มเมาละ มันคือเป็นคราฟต์เบียร์อันดับต้นๆของจีนดีกว่า ชื่อว่าเกา G GAO เกามาสเตอร์เกา ก็คือมัน ก็คือ base ฐานผลิตเขาอยู่ที่นี่ nanjing ก็โอเคนะ ใช้ได้มีให้เลือกหลากหลายมีหลายแถบ ดี โดนไป3ตัวก็ได้ที่อยู่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปซูโจ วก็จะนั่งรถไฟไปประมาณ2ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ตอนเที่ยงเดี๋ยวเราออกเดินทางตอนเที่ยง โอเค เจอกันพรุ่งนี้ โคตรแบบ ผมแม่ง โคตรยุ่งอ่ะ <laughs> ช่างแม่งไม่เป็นไรหรอก